แม่ต้องมามาต่อกันเพราะว่าผมจําได้ว่า <c oughs> สดาห์ที่แล้วผมสภาพอาจารย์ที่แหละแล้วผมก็เอาแนวคิดของอาจารย์เนี่ยไปไปพูดจาต่อแม้แต่พูดในร้อยจุดห้าบอกว่า <c oughs> เอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยมันก็เขาเรียกว่าปิดโอกาสในในหลายๆที่แต่เปิดโอกาสในบางจุดสําหรับคนที่เข้าไปแล้วก็ผมว่าแนวคิดของอาจารย์ยแบบเป๊ะเลยที่ว่าถ้าเสียงเงิน25 0 0แล้วก็ไปบอกว่าฉันเนี่ยเป็นหนึ่งเสียงนะที่จะเลือกพวกเธอได้เนี่ย มันจะกลายเป็นมีค่าขึ้นมาทันทีถูกไหมอาจารย์ลองคุยกันตอนนั้นนะก็คือผมผมสัปดาห์ที่แล้วนะผมคุยกับนักหล่อนะเราวางหลักกันไว้ว่าถ้าเรานะฮะเชื่อว่าประเทศนี้เป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยครับแต่ถ้าหลักการมันอยู่ตรงนี้กระบวนการการเลือกตั้งสวมันก็ต้องยืนกันตามหลักการนี้แล้วผมก็ได้คุยกับนักหล่าว่าพอมาดูในหลักการการเลือกสวเนี่ยมันขัดกับหลักการประชาธิปไตยสําคัญสาคัญถึงสามหลักการด้วยกันที่เช่น ลักสิทธิเสรีภาพะนะครับหลักโอกาสและความเสมอภาคต้องจ่าย2,500บาทก่อนเพื่อได้ได้โอกาสซึ่งอันนี้มันผิดสามนะครับหลักของการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนการออกกฎระเบียบกติกานะครับที่ซับซ้อนซ้อนเงื่อนอะ,อะไรเยอะแยะมากมายเหล่านี้มันเป็นการปิดกั้นการมีส่วนร่วมนะครับและมันไม่ส่งเสริมการเรียนรู้ทางการเมืองของประชาชนในระบบชาติไทย อันนี้ครับมันผิดหลักการประชาธิปไตยที่เราคุยกันครั้งที่แล้วโอ้สามหลักเลยเนี่ยนะใช่ไหมฮะแล้วก็พอครับพาร์ทสัปดาห์นี้มันก็มีประเด็นนะเรื่องการรณรงค์นะฮะให้คนไปนะฮะลงสมัครลงสมัครปรากฏว่ากกตก็กังวลใจเพราะว่ามีนะฮะคณะก้าวหน้าพูดถึงแล้วก็ทีมไอรอเขาพยายามที่จะก็คือสร้างพื้นที่ให้คนที่สนใจในการนะครับลงสมัครตวนนะครับก็มาตรงนี้มาเรียนรู้กับคือมามาดูว่าใคร อยู่ในกลุ่มไหนยังไงก็คือมาทําความรู้จักเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีคําสั่งกกรตพอมาแต่รักวกกตได้ประกาศถูกไหมได้ประกาศนะฮะรเบียบในการที่จะประชาสัมพันธ์หรือแนะนําตัวซึ่งก็ทําห้สังคมงงครับงงะก็มีใช่ใช่ครับมาถึงจุดนี้ครับ ใช่โดยเฉพาะเรื่องของระเบียบในการแนะนำเนี่ยอาจารย์ลองลองเหลาสักนิดนึงสิฮะบางทีผมก็แอบเอ๊ะแล้วอย่างนี้มันจะได้วันนี้าแนะนำได้ไหมผมผมดูจากระเบียบนะครับสามหน้าเมื่อวานนะครับแล้วก็คำแหละคำให้ข่าวนะของของท่านสวงคือผมเป็นใจนะคือปกนะ เห็นใจท่านแสวงมากนะทํางานหน้าร้อนหอ้โหก่อนนละ้ก็หนักอยู่แล้วมาตอนนี้ต้องเป็นต้องแบกรับทั้งหมดเอาไว้นะครับคือถ้าดูสาระสาคัญกนะ็คือต้องการที่จะอ่าก็คือวางก็คือระบุนะที่เพื่อที่จะอะไรก็คือพยายามที่จะวางไว้ว่าการแนะนําตัวเนี่ยแนะนํำยังไงนะครับภายใ,ใต้ในกระดาษ A4 จะแนะนํำยังไงนะเมื่อวานนะครับถ้าดูจากรายละเอียดผมก็งงว่าแล้วจะแนะนํำกันยังไงตลาดเอซีจะไปแนะนำจหาช่องทางการสื่อสารยังไงะจะใช้นะครับอแอลิแลชันอะไรได้บ้างแล,แล้วไม่ได้แนะนําให้กับประชาชนคนคนไ<ช>ทยได้รู้ด้วยนะพอวันนี้นะคุณแสวงก็มาขยายต่อว่าเขาจะมีพื้นที่มี แอปพลิเคชันของกกตในการที่จะนะฮะให้ผู้สมัครนะครับได้ประกาศผนะครับประวัตินะครับความสนใจแต่นัเหงานะฮะรุ่นี้ประวัติทั้งหมดเนี่ยนะผมคิดว่าสองกระดาษ A4 เนี่ยมันไม่พอมันจะพอไหมไม่พอนะก็คือเอาผมคิดว่าจริงๆแล้วถ้าเรายืนยันว่าหลักการการมีส่วนร่วมทางการเมืองประชาชนเป็นหลักการสําคัญเนี่ยถ้าประชาชนนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลือกนทุกคนเนี่ยแต่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะวอร์นิ่งได้เช่น กระดาษ A4 2อ่ากระดาษ A4 2, 2หน้าเนี่ยบางคนมันทำชั่วมากกว่า3หน้านะฮะอา <c oughs> อจารย์ผู้เห็นภาพเลย <c oughs> เทำดี2หน้าทำชั่วเป็นสักสาหน้าเลยนะฮะใช่ครัใช <c oughs> ่เขียนแค่2หน้าแต่เนที่ผมคิด่าตลกมากอ่ะเพราละนะฮะเราเสนอกันในกลุ่มที่ฐานสาขาชีพก็จรงิงแต่บางคนประชาชนเขารู้อ่ะ ว่าคนนี้ไปทําชั่วอะไรไว้บ้างทำไมไม่เปิดกว้างให้ประชาชนวอนิ่งเป็นรงว่าอยาเลือกคนคนนี้เพราะเคยทําอะไรไว้บ้างในฐานสาขาอาชีพนั้นอือย่างเช่นถ้าเป็นนายตํำรวจไปรับนะฮะรับสวยนะฮะบนที่ไหนไปรับสวยออนไลน์ที่ไหนยังไงอ มันจะช่วยกันกรองท่านเบื้องต้น oh. ให้เราได้ตัวแทนที่ดีแต่ปรากฏว่ากกตบล็อกไว้เลยสองหน้ากระดาษเอีเท่านั้นแค่นั้นอืใช่ครับซึ่งอันนี้คือผมไม่ได้สนใจว่าคุณจะมีความดีหรือไม่ดีแต่ผมเจอว่าแล้วความชั่วคุณละ่ะออซึ่งอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นช่วยปกปิดความช่วอ uh. สอง <c oughs> นะถ้าดูอีกนะอ่ากลุ่มนะผู้นี้คือบล็อกนะคือมีเจตนาที่กลัวว่าพักการเมือง รู้ว่ากลุ่มการเมืองแะจัดคนนะครับเข้ามาสู่การเลือกตั้งคือพยายามเท่กบการเลือกตั้งสองวอต่อจากการเมืองแต่ถามว่าการเลือกตั้งสองวอดรวมเองนเป็นการเมืองหรือเปล่าอมันเป็นการเมืองมันเป็นการเมืองเห็นเห็นยิงแงอยู่แล้วใช่ไหมเพราะเอาคนเข้าไปในในรัฐสภาใช่ไหมอาจารย์ได้ครับมันเป็นการมันตัวมันเองนี่คือย้อนกลับไปหลักคิดเติมเท่ากับว่าหลักคิดเนี่ยเขาต้องการที่จะคืออะไรฮะเขา เพื่อป้องกันการแทรกแซงจากอำนาจทางการเมือง <ừ> แต่การป <ừ> ้องกันการแทรกแซงแบบเนี้มันมีฐานคิดหรือความไม่เชื่อมัน่นประชาชนเอาไว้ก่อนเอชื่อว่า<อ>กลไกพวกนี้ที่ม,มีอยู่นะจะสร้าง <ừ> นะครับกลไกที่ดีกว่าแต่ผมคิดว่าไม่ใช่ฮะ <ừ> กลไกปัจจุบันก็คือคกลไกของความโปร่งใสจะช่วยนะฮะคัดสรรตัวแทนได้ดีกว่า ถ้าเราเชื่อว่านะฮะความโปร่งใสเนี่ยที่ทําให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้มากเนี่ยมันต้องเป็นเลย,ยครับ<ห>จะเป็น<า>สิ่งที่ดีกว่าในสังคมสมัยใหม่ใช่แต,แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเชื่อว่าไม่ได้เดี๋ยวจะต้องปกปิดต้องอย่างนั้นคือมีฐานคิดแบบราชการนะวัดระชการ <S <S คือเข้าใจได้นะต้องลับโยงไปที่ว่าที่มาของกติกากลไกเหล่านี้มันตั้งอยู่บนรัฐมนูญปีหกศูนที่ไม่ค่อยไว้ใจนักการเมืองไม่ไว้ใจการเลือกตั้ง ให้นึกถึงภาพการได้มาของสองวอสองรกาางปัชุดปัจจุบันนะครับอืฐานคิดมันอยู่ในลักษณะเดียวกันนะครับ เป็นทันคิดที่กลัวใช่ไหมฮะอาจารย์ใช่ครับแล้วประกวัวแครับมันก็จะให้เกิดความย้อนแย้งมากเอาอย่างเช่นระรับที่มันมีอยู่ข้อหนึ่งทำนั้เหงาสมัครนักเหงาต้องอาจจะต้องหยุดงานสาเดือนใช่โดยโดจะว่ายิ่งสาขาของผมนี่แหละสาขาสื่อสารมวลชนนี่แหละผมจะไม่สามารถใช้ความไม่สามารถเลยของผมคือไปเขียนเอาไว้คือถึงแม้ว่าไปเขียนกว้างๆอ่ะแต่ดุลยพินิจ ในการพิจารณาเนี่ยมันอาจจะตีความไปว่านี่ยังไงคุณไปพูดชื่อตัวเองท,ทุกวันทุกวันทําให้คนอื่นเนี่ยนะครับเขานะคะมีส่วนได้ส่วนเสียสำหรับการเลือกตั้งเห็นไหม,มซึ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่ตลกมากนนในการเลือกแต่เขาก็จะได้ว่าถ้าดูนะ ลนสเกตทางการเมืองนเวลาเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นการคือมันเป็นการต่อสู้แน่ล่ะระหว่างกลุ่มพลังทางการเมืองสวอว์คือถึงแม้ว่าสวอนะในชุดต่อไปเนี่ยอาจจะคือไม่อาจจะคือฟันฟองไม่ได้มีโอกาสเลือกตั้งนายกเหมือนกับสวอชุดนี้แต่ยังมีบทบาทสําคัญก็คือการเลือกองค์กรอิสระซึ่งเราดูณวันเนี้ยอสภาพองค์กรอิสระที่เราเห็นนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือเป็นผลพวงจากสวที่ประชาชนไม่มีสิทธิเลือกนะฮะอ,อะไรที่ประชาชนคาดหวังให้ทําไม่ทําอย่งเช่กกตเนี่ยเขาถามวมาทุกวันเนี้ยรัฐบาลแถลงนโยบายไม่เป็นไปนตามร,รัฐมนูอมไม่แถลงที่มางบประมาณกรกตทาอะไรหรือยังโอ้เนี่ยเห็นไหมงานทําไม่ทําแต่งานท,ท,นท,านที่ยังไงงานที่ไม่จะเรื่อนเป็น,ปนราว ถ้เอาจิงกาจังมากแต่อะไรผิดหลักการไม่ทำสองอนโยบายที่สัญญาตกับประชาชนเอาไว้อะแล้ววันนี้มันไม่ตรงปกมันผิดรัฐธรรมนูญก็ก็รจะทำอะไรหรือยังไม่หาเสียงกันอย่างไรขึ้นนั้นอย่างไร <c oughs> แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มันเลยกลายเป็นวัฒนธรรมทางการเมืองบ้านเราเลยน,นะอาจารย์ <c oughs> คือคือพูดอะไรก็ได้บนบนเวทีหาเสียงแล้วพอมาก็ลืมๆหายหากันไปคือทั้งหมดเนี่ยผมพยายามจะบอกว่านี่แหละคือปัญหาว่าถ้าสวไรคุณภาพ Uh huh. อ่าสวที่อยู่ภายใต้อำนาจของกลุ่มการเมืองใดการเมืองหนึ่ง uh huh. แล้ามันถูกกดรีโมทได้เนี่ย uh huh. มันก็จะนำไป oh, สู่นะ uh huh. ตำแหน่งองค์กรศระทาที่มันเป็นปัญหาแบบเนี้ยอย่างเช่นก่อนหน้าเนี้ยนายตำรวจท่านหนึ่งอะครับ uh huh. ที่มาเปิดบงว่านะมีคนคนหนึ่ง uh huh. ไปกราบเท้านายคนคนหนึ่งเพื่อให้ได้เป็นนะ อ่ากรรมาการในองค์กรอิสระแล้วก็สองร้อยห้าิบคนเป็นคนยกมือโหวตให้นี่คือ,อที่ผมคิดว่าบ้านเมืองเราจะอยู่กับความบิดเบี้ยวอย่างนี้จริงๆเหรอครับพอนแตนครับถ้าเรามาดูผมคิดว่า,ามันไม่ผิดที่ภาคประชาสังคมภาคประชาชนเห็นความบิดเบี้ยวใช้ความบิดเบี้ยวนั่งหงออ,ม,อม,มันจบที่รุ่นเราไม่เป็นไรอ่ะแต่บ้านเมืองแบบนี้มันจะถูกส่องต่อไปถึงลูกหลานด้วยนะเราจะส่งมรดกบาปให้ลูกหลานกันเหรอเนี่ยแม้แมความหวังดีของคนกลุ่มหนึ่งกลับกลายเป็น สิ่งที่อันตรายกับอํานาจเก่ากัวว่านะฮะเขาจะสร้างอนาคตที่ดีให้กับบ้านเมืองเขาไม่อยากเห็นบ้านเมืองที่ดีกันเลยเหรอไม่อยากจะขังสังคมแบบนี้เอาไว้อ่ะครัมารายกาย <c oughs> เป็นว่าอย่างตอนเบรกแรกของรายการเราบอกว่าเรากําลังจะส่งต่อสิ่งแวดล้อมอันเลวร้ายไปให้ลูกหลานซึ่งซึ่งเราก็เกี่ยวด้วยเพราะมันมาเร็วเหลือเกิน <c oughs> ตอนนี้กลายปรากฏว่าเราส่งเรื่องการเมืองนี่ไปให้ลูกหลานด้วยนะถ้าเกิดว่าไงเรากาลังสร้างมรดกบาปสร้างแผ่นดินบาปให้กับลูกหลานอื S <S แต่แม,ม้นี่นนคือสิ่งที่ผมก็ถ้ามองกันลึกๆเนี่ยถ้าเราต้องการกลไกตัวแทนของประชาชนเนี่ยต้องทําให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงถนะต้องเชื่อมั่นว่าประเทศนี้น,นะประชาชนเป็นคนเป็นเป็นคนน,น,คน,นาไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งหรือองค์คนใดองค์คนหนึ่งที่เป็นตัวนำพอเป็นทช่นนั้นทับจึงไม่แปลกหรอกฮะผมดีว่าเขากังวลใจกังวลใจว่าประชาชนเ,นเขารู้เท่าทันการเมืองหมดแล้วเขาอยากจะเห็นบ้านเมืองนะมันเปลี่ยนแต่เขาไม่สามารถดีขึ้น พอเขาไม่สามารถับก็ต้องบล็อกทุกอย่างอ่ะบล็อกทุกคนบล็อกทุกกลุ่มที่รณรงค์ถึงแม้ปากบอกว่าไม่ผิดกฎหมายแต่มันทําให้คนบางกลุ่มเนี้ยเขารู้สึกเกิดความนะครับไม่สบายใจถ้าไปะชากันออกมาเยอะๆเขาอย่างเช่นผมเนี้ยนะผมก็ไปกระซิบถามผมก็ไปบอกว่าผมจะลงสองวด้วยอแล้วก็ไปถามผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกอาจารย์อาจารย์ลองสอวนะอาจารย์อย่าลองในกลุ่มบุคลากรทางการศึกษานะ อาจารย์มีอาชีพหรือไม่ผมว่าทําไมล่ะเพราะผมเกิดมาทํางานมาอยู่ในแวดวงว่างานว่าง้นครับแล้บอกอาจารย์กลุ่มพวกอาจารย์เนี่ยมันมีกลุ่มคนไม่ชอบเยอะก็คือนักวิชาการเนี่ยมันกลุ่มกลุ่มหน้าเก่าก็ไม่ชอบคือพูดง่ายๆว่าพวกนี้แหละหน้าที่ไม่ยอมมันไม่ยอมไม่ไม่ยอมสยบยอมต่อพวกเขาเอกลัวกลัวว่านักวิชาการเนี่ยจะเข้าไปป่วนเอาวิชาการเนี่ยไปเป็นั้นในเขาว่างั้นแล้วก็เขาก็บอกว่าผมถามว่าทําไม เขาบอกว่าตอนเนี้ยมันมีเริ่มมีการจัดตั้งครูเกษียณกันแล้วก็คือเอาครูเกษียณลงเยอะๆเพื่อไปสกัดพวกนักวิชาการในมหาลัยที่จะทดลองในมีการลงสมัครสวเพื่อที่จะไปนะาสร้างเอาครูเกษียณมาสกัดนักวิชาการว่างั้นอันนี้เฉพาะกลุ่มเล็กๆกลุ่มวิชาการเนี่ยนะใช่ไหมกระบวนการนี้มันเกิดขึ้นแล้วแสดงว่ามันมีกลุ่มคนที่กังวลใจสวภาคประชาชนนะครับที่รู้สึกว่าจะต้อง ถึงแม้ว่าต้องจ่ายสองพันห้าก็ต้องจ่ายกันให้ก็ต้องจ่ายเพื่อบ้านเพื่อเมืองอะฮะม,มันมันกลายเป็นกระบวนการแบบนี้ยซึ่งอันเนี้ยที่ผมคิดว่มามันมันอาจจะทําให้การเลือกตั้งนะหรือว่าการเมืองของการเลือกตั้งสอวอเนี่ยมว่าน่าจจะมีความวุ่นวายพอสมควร,ครถ้าเกิดว่าประชาชนตื่นตัวแล้วก็ม,มีกฎหมายออกมาในลักษณะนี้อ,อ,อย่างนั้นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดที่ฟังอาจารย์มา ในความคิดเห็นของอาจารย์ก็คือมันก็ดูค่อนข้างจะชัดเจนจากเสียงาวิจารณ์จากสังคมที่เป็นไปในแนวนี้ถูกไหมอาจารย์ใช่ครับก็คือพอมันติดกระดุมเม็ดแรกมันผิดมันผิดหมดเลยฮะคือพอ,อเราบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตย แต่ปรากฏว่าไอ้กลไกการได้มาของรัฐมนูญนะการการได้มาของสวเนี่ยมันผิดกับหลักประชาธิปไตยมันก็เลยต้องใช้อำนาจสภาพบังคับแบบเนี้อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ได้คือกลับไปสู่ที่อาศัยดุลพินิษของคนไม่ดุลพินิษอีกแล้วใช่ครับมันก็กลายเป็นปัญหาเนี่ยคือว่าเวลาเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็ผิดหมดเลยมันเลยทําให้ตอนเนี้ยนะกติกาทั้งหมดก็กลายเป็นกติกาที่ที่ไม่ใช่ท่านแสวงงคน ตัดสินใจนะ uh huh. มีมคณะรรมการตัดสินใจอีกทีหนึงน่งจร่งไหมฮะซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มากคือสิ่งที่ท่านสาแสวงผมพูดนำเข้าใจหมดแต่อ uh ื huh. ถามว่าท่านมีอำนาจตัดสินใจหรือไม่ uh huh. นั่นอาจจะบอกว่าธนาธรทําอย่างนี้ไม่ผิดแต่คน uh huh. ตัดสินใจบอกว่าผิดทำไอ uh huh. ม,มันมันโอ้พอพอคุยกับอาจารย์ตรงนี้ผมก็จ่างเลยเพราะอาจารย์บอกว่าอ,อแทนที่นักวิชาการอิสระก็ตามหรือนักวิชาการที่ที่ที่พร้อมที่จะพูด ต่างต่างๆมาแล้วอาจจะไปโดนอีกกลุ่มหนึ่งขออภัยนะที่ใช้คำว่าครูเกษียณเพราะอาจารย์ก็พูดคํานี้นะผมเลยนึกถึงภาพอย่างนี้อาจารย์มันอย่างนี้ไหมฮะอาจารย์คือตอนนี้เรากลายปรากฏว่าคนที่อยู่ในที่แจ้งหมายความว่าจะรุนแรงหรือแรงต่างกันแล้วแต่เนี่ยเออจะเสียเปรียบเพราะปรากฏว่าคนที่เขาเตรียมตัวจริงๆเนี่ยเขาเงียบนิ่งเหมือนกับเสือแบบว่าคอยจ้องจับผมบอยู่แล้วเราไม่มีสิ์รู้ด้วยเออไม่มีสิ์รู้ด้วยแล้วพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขามาปุ๊บเนี่ยเขาสวอปไปเลยฮะ ใช่ถึงขนาดเหมือนกนับที่ผมบอกเมื่อกี้ให้เรานะถึงสวสองอร้อยห้าสิบมีตัวแทนประจําจังหวัดนะ,ะแต่เราเป็นคนสางจังหวัดเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นตัวแทนแล้วมันไปได้กันยังไงม,ม,ม,มันไปหยิบกันยังไง,ง,ไงซึ่งสิ่งที่มันตลกคือเขาจะใช้ฐานอันนั้นนะครับคือต้องยอมรับว่าในพื้นที่ทางการเมืองะครับ ในภาคที่เป็นสอสออ่ะเพื่อไทยกับก้าวไกลมันยึดกลุ่มหมดแล้วไม่ไว่าจะเขาจะขัดแย้งกันหรือไม่อย่างไรไม่รู้แต่พื้นที่การเมืองอํานาจเก่าเขาไม่มีพื้นที่อยู่เลยอแ,แล้ะพื้นที่ความขัดแย้งแบบเนี้ยมันจะยังไงทะลักมาอยู่ที่สอวอด้วย<อ>มันจะมาสู่สนามสอวคือพื้นที่ที่ผมคิดว่านะไม่ว่าจะสัมพันธ์กับพรรคการเมืองหรือไม่ยังไงแต่ความขัดแย้งลักษณะนี้นจะขยายมาอยู่ในพื้นที่สอวอด้วยมันเป็นโครงสร้างทางการเมืองเดียวกันนะครับ ฉันไม่ได้สสแต่ว่าสอวเนี่ยฉันก็นะใช่ก็คือ,อจะรักษาตรงนี้เอาไว้ฮะก็จะใช้กลไกเดิมซึ่งกันเนี้ยนะหลายคนก็เริ่มมีภาพวิจัยกันแล้วบ้านนะกลุ่มคนที่มีโอกาสได้คือหนึ่งคุณต้องมีเงิน,นอ,งอ่ะ <ยน S 1> <ม>คุณ้อย้อนไปตรงนั้นอีกอ่ะสาม,มคุณต้องมีเครือข่ายอ่ะ นี่มันก็เลยทําให้นะัท่าภาคประชาชนไม่ลุกขึ้นมามันก็ไม่มีทางตู้กับกลไกที่เขากําหนดแบบนี้เอาไว้ได้คือการประเมินทางการเมืองแบบนี้มันก็เลยทําให้ภาคประชาชนก็ต้องลุกขึ้นมาเขาคนตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องรวมกลุ่มรวมก้อนเห็นอหมคือถ้าเรามองจากกฎหมายเราจะไม่เห็น,นภาพแบบนี้แต่ถ้าเรามองจากภูมิทัศน์ทางการเมืองเราจะเห็นว่าถ้าประชาชนทําแบบเดิมไม่มีทางได้สววงประชาชนนะครับครับ แล้วอย่างนี้พอมันออกมาแบบนี้แล้วอาจารย์มันจะแก้อะไรได้ได้อย่างไงบ้างในการแก้ปัญหาประชาชนจะทํายังไงพวกเราจะทํำยังไงคือผมบอกว่าหนึ่งหลักกรไกของมันอ่ะมันทําให้เกิดความซับซ้อนในการเลือกมันกันคนออกจากการมีส่วนร่วมมากแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาคประชาชนเนี่ยจะต้องเป็นรองต่อเ็รรองต่อไปนะใครที่นะฮะเห็นนะกลุ่มคนที่มีความรู้ความสามารถใน ฐานสาขาที่ต่างๆนะครับก็ต้องุณรองต่อไปอย่างที่ผมคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ารัฐบาลมีโครงการนะหนึ่งแฟมิลี่หนึ่งซอฟท์เฮาเวอร์ถ้าเกิดประชาชนก็ต้องหนึ่งแฟมิลี่หนึ่งสอว์วอันลงให้ออกกันไปเยอะๆนะออกกันไปเยอะๆนะเพราะไม่อย่างนั้นนะโอกาสที่จะถูกนะครับกลไกการจัดตั้งเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นอีกซึ่งพอเป็นแบบนี้ปั๊บโอกาสที่จะนําไปสู่การแก้รัฐมนูญที่มันยิ่งขรรค์แบบเนี้ยมันก็แก้ไม่ได้ เพราะว่ารัฐบุลฉบับเนี้ยนะมันตั้งฐานคิดว่าถ้าแก้เดี๋ยมันต้องมีความความเห็นพ้องต้องกันอ่ะคือมีรัฐบาลมีฝ่ายค้านและมีสวอยู่ด้วยนะครับนั่นคือมันเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของอํานาจเก่าที่ต้องรักษาเอาไว้เพราะตัวเองแพ้ย่อยับไปหมดแล้วอะครับครับโอ้โหฟังดูแล้วมันก็กลายเป็นปัญหาที่วนกลับมาอีกเรื่องความขัดแย้ความขัดแย้งเนี่ยคือประวัวนเสร็จับเนี่ยมันก็ทําให้ ผมก็ประชาชนจะจะยังจะสับสนแล้วก็จะเบื่อหน่ายแล้วก็จะรับไม่สนใจพรัความไม่สนใจเนี่ยก็เป็นโอกาสให้คนอันนี้ยิ่งเอามาหิดหนักเข้าไปอีกนะก็คือถ้าประชาชนไม่สนใจถึงขั้นเบื่อหน่ายชินชากันไปแล้วเนี่ยนี่คือล้มเหลวเลยนะประชาชนล้มเหลวคืออันหนึ่งนะที่ผมคิดว่ากลุ่มภาคประชาสังคมภาคประชาชนที่เขาเขาตื่นตัวเพราะเขาเห็นบทเรียนจากกรัทริยจากการเลือกตั้งสวนะครับทั้งที่แล้วสองร้อยห้าสิบนะครับ สุดท้ายขอสจเป็นคนเลือกอะประชาชนไม่มีส่วนร่วมเลยแล้วบอกว่ามีตัวแทนประจําจังหวัดแต่ประชาชนก็ไม่รู้จักเขาไม่รู้จักเลยถูกไหมแล้วพอไปดูแล้วนะสองร้อยสิบคนเนี่ยเป็นเครือข่ายของอำนาจเก่าทั้งทั้งสิ้นเลยนะสังรีโมดได้กดรีโมดได้เลยเอาคนนี้ไม่เอาคนนี้นี่คือปัญหาคือว่าถ้าเราเห็นแก่บ้านแก่เมือง แก่นะฮะว่าเนี่ยภาพจําที่เราเห็นเราอยากสร้างแผ่นดินบาปให้ลูกหลานนะฮะออกกันมาเยอะๆออกกันมาทุกสาขาอาชีพัช่วยกันลงขันทอดกระถินทอดเ้า่านลงสมัครกันสำคัญไอ้ที่เราลงขันเนี่ยมันจะสู้กับที่ฝ่ายอีกไหนก็แล้วแต่เขาลงขันเนี่ยเราจะสู้เขาไหวไหมอาจารย์ก็ต้องทำครันก็ต้องทํายังไงก็ต้องทําไม่มีทางเลือกนะอาจารย์งานไคือนอกเสียจากแหวนคือถ้าสามารถที่จะนะเออ เวลาที่จะแนะนําตัวนะครับไอสองกระดาษ A4 เนี่ยมันมีช่องทางอื่นละมีอีกไหมที่ให้ประชาชนวอร์นิ่งไ้ด้วยก็คือคนนี้ไม่ได้นะเคยรับนะครับสวยที่บนนั้นเคยรับนะครับเงินที่บนนี้เคยป่าตัวหนักงานยากที่เคยดูไหมจะทําแบบนี้ได้อืคนเคยรู้อยาไปเลือกคนคนนี้แต่ตอนเนี้ยบังคับเลยนะบังคับเขียนแค่สองหน้า ตลกมากอ่ะมันตลกมากมันมีมีวาทะเข้มเน้นต่างความคิดเอาไว้ครับครับเอาละครับอาจารย์ขอบคุณมากที่เรามาสะท้อนแนวคิดกันนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ